วันนี้โอจะพาทุกคนนะคะมาชมที่ดินวิวเขา สามร้อยหกสิบ องศา มองเห็นวิวเขามองเห็นคลองมองเห็นน้ำนะคะและที่สำคัญคือตรงนี้เป็นที่ดินที่เราไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้โอจะพาทุกคนนะคะมาชมที่ดินวิวเขา สามร้อยหกสิบ องศา มองเห็นวิวเขามองเห็นคลองมองเห็นน้ำนะคะและที่สำคัญคือตรงนี้เป็นที่ดินที่เราไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะ มีเพียง เก้า แปลงเท่านั้นนะคะ อันนี้สิบนะ เก้า แปลงเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะคะ แต่ละแปลงนะคะ เนื้อที่เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งไร่ครึ่งถึงสามไร่นะคะ สนใจรีบๆเข้ามาดูเข้ามาจับจองเลย ที่ดินทุกแปลงที่เราแบ่งนะคะ รอรับลูกค้าที่น่ารัก ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นที่ดินที่รูปแปลงสวยมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะพิกัดอยู่ที่บ้านน้ำซับหรือว่าหมู่บ้านน้ำซับนะคะตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะคะ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่การเดินทางนั้นสะดวกสบายมากๆเลย ห่างจากนะคะแก่งคอยนะคะ เอาที่ตลาดเลยนะ ตลาดแก่งคอยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากตลาดบ้านนาประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะคะ อยู่ประมาณกลางๆ ระหว่างสระบุรีและนครนายกนะคะ ท่านใดสนใจรีบมาดูเลย ราคาที่เราเปิดขายในวันนี้ บอกได้คำเดียวว่าถูกเวอร์มากๆเลย ราคาแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ ซึ่งที่ดินข้างเคียงแถวนี้นะคะ เขาขายกันไร่หนึ่งนะคะ หนึ่งล้านบาทขึ้นไป นั่นก็เป็นแปลงใหญ่ที่เราไม่สามารถที่จะจับต้องได้นะคะ แต่สำหรับแปลงนี้นะคะ เจ้าของขายเริ่มต้นเพียงแค่ราคาตารางวาละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือราคาที่แพงสุดเลยในโครงการนะคะ ที่ได้ทำเลติดถนนสองด้านติดคลองนะคะ เห็นวิวสวยๆ แพงสุดของโครงการนี้แค่ราคานะคะ ไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาท หรือตารางวาละ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ พูดง่ายๆก็คือไร่ละ ห้าแสนแปดหมื่น ถึง หกแสนห้าหมื่น บาท รวมค่าโอน รวมภาษี รวมให้ทุกอย่างเลยนะคะ ตรงนี้นะคะห่างจากถนนบ้านนาแก่งคอยเข้ามาถึงหน้าแปลงของเราเลยนะ เพียงแค่ห่างกัน หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะทุกคนหรือว่าเราจะนับจากนะคะบ้านน้ำซับหมู่บ้านน้ำซับที่มีคนอยู่กันเยอะมากนะคะมีทั้งร้านค้าร้านสะดวกซื้อนะคะมีทั้งสถานที่ราชการนะคะอบต.โรงเรียนวัดนะคะเต็มไปหมดเลยห่างจากตรงนี้ห้าร้อยเมตรนะคะส่วนไฟฟ้าและประปาห่างจากหน้าที่หน้าแปลงของเราประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะดังนั้นที่ดินรูปแปลงสวยๆอยู่ในชุมชนการเดินทางสะดวกสบายล้อมไปด้วยธรรมชาติวิวเขาสามร้อยหกสิบองศาตามหลักของฮวงจุ้ยนะคะหน้าน้ำหลังเขาซึ่งตรงนี้ใช่เลยถูกเลยนะคะถนนหนทางหน้าแปลงนะคะอันนี้คือเป็นถนนเลียบคลองนะคะน่าจะกว้างอยู่ประมาณ หกถึงแปด เมตรแต่ถนนในโครงการนะคะณตอนนี้เราสร้างไว้นะคะกว้างถึงแปดเมตรเลยซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นถนนที่สิบล้อวิ่งสวนกันแบบเร็วๆได้เลยนะคะไม่ต้องห่วงว่าถนนเราจะแคบไหมนะคะตรงนี้เป็นถนนที่กว้างขวางมากๆนะคะท่ามกลางธรรมชาตินะมาซื้อเก็บไว้เหอะราคาเริ่มต้นไร่ละ ห้าแสนแปดหมื่น บาทซื้อวันนี้ไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะการลงทุนกับอสังหานะคะมีความเสี่ยงเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเราดูเป็นถ้าเราเข้าใจกับมันนะคะแต่แน่นอนลูกค้าทั้งหมดที่เข้ามาซื้อเข้ามาเจอเข้ามาพบกับโอนะคะไม่มีใครโดนหลอกหรือว่าไม่มีใครผิดหวังเลยแม้แต่คนหนึ่งดังนั้นวันนี้โอมานำเสนอให้ถึงหน้าบ้านหน้าประตูหน้าห้องนอนแล้วนะคะทุกคนเปิดใจเปิดโอกาสให้ตัวเองลองมาดูทรัพย์ตรงนี้นะคะซื้อไว้อยู่อาศัยเองก็ได้เพราะว่าบรรยากาศดีมากๆเลยหรือเราจะซื้อไว้เพื่อเป็นที่พักอาศัยก็เหมาะมากๆเลยที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยลักษณะรูปแปลงเป็นยังไงแล้วก็บรรยากาศรอบๆประมาณไหนเดี๋ยวจะพาไปชมใครพร้อมตามมาเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมนะคะที่ดินทั้งเก้าแปลงตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นก็เริ่มจากถนนสาธารณะหน้าโครงการเลยนี่เป็นถนนเลียบคลองนะคะถนนดั้งเดิมของชุมชนแห่งนี้นะคะตรงนี้เขาเรียกว่าชุมชนบ้านน้ำซับนะคะ หน้าแปลงนะคะแปลงที่หนึ่ง ห้า เก้าจะติดถนนเลียบคลองแบบนี้นะคะนี่คือคลองแล้วก็จะมองเห็นวิวเขาสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ แต่ก่อนที่โอจะไปนะคะด้านท้ายแปลงหรือว่าแปลงที่เก้าเนี่ยโอจะพาทุกคนนะคะเข้าไปชมตั้งแต่แปลงที่หนึ่งถึงแปดก่อนนะตรงไปนะคะแปลงสุดท้ายของโครงการคือเป็นแปลงที่เก้านะคะแต่ที่แน่ๆเลยนะคะ ที่ดินของเราจะมีอยู่สามแปลงที่ตามหลักฮวงจุ้ยที่หลายคนต้องการนั่นก็คือหน้าน้ำหลังเขานี่เลย แปลงที่หนึ่งและเก้านะคะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วนะคะแต่ละแปลงเนี่ยมีความเขาเรียกอะไรโดดเด่นที่แตกต่างกันก็ขึ้นอยู่ว่า ลูกค้าเจ้าของใหม่นั้นๆชอบในลักษณะรูปแปลงประมาณไหนคนค่ะตอนนี้นะคะโอเดินมานะคะด้านท้ายโครงการหรือว่าจุดสิ้นสุดของโครงการนะคะโดยเราจะเดินมาหรือจะขับรถมาก็ได้ผ่านถนนเลียบคลองแบบนี้นะคะนี่ โอมายืนอยู่ด้านหน้านะคะตำแหน่งแปลงที่เก้านะคะซึ่งแปลงนี้จะมีเนื้อที่นะคะสามไร่เต็มราคาไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ฝั่งตรงข้ามแปลงนะคะจะมีถนน ขั้นนะคะแล้วก็จะเป็นคลองแบบนี้นะคะ ช่วงนี้หน้าแล้งนะคะต้องเข้าใจกันว่าน้ำมันก็จะแห้งประมาณนี้นะคะเอาจริงๆแล้วถ้าตรงนี้น้ำเต็มนะสวยมากๆเลยนะ รูปแปลงนะคะ แปลงที่เก้าเนี่ยหน้ากว้างติดถนนร้อยกว่าเมตรเลย แล้วก็ด้านหลังจะเป็นวิวภูเขาแบบนี้นะคะ เราจะมองเห็นถนนบ้านนาแก่งคอยอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่คือลักษณะรูปแปลงที่เก้านะคะเนื้อที่สามไร่เต็ม ราคาไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาท เอาจริงๆแปลงนี้เราไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้วพร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะโดยเราจะมีการปรับเล็กน้อยนะคะให้พื้นที่สวยตามที่เราต้องการแค่นั้นก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ทันทีเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายนะคะแล้วก็ เราจะมองเห็นวิววันนี้อากาศดีวิวสวยมากๆเลยนะคะนี่ อ่ะทุกคนค่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวพาไปชมเป็นภาพมุมสูงดีกว่าทุกคนจะได้เห็นเป็นภาพกว้างๆเริ่มตั้งแต่ทางเข้าถนนใหญ่มาเลยเท่าที่บินโอเท่าที่โดรนของโอบินไปถึงนะอ่ะ ใครพร้อมไปกันเลยจ้า อ่าโอเคค่ะทุกคนค่ะโอพร้อมจะพาชมนะคะในภาพแบบมุมสูง ให้ทุกคนนะคะชมตั้งแต่ถนนบ้านนาแก่งคอยเลย วันนี้จะเดินทางเข้ามาไกลนิดหนึ่งนะคะถนนเส้นที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือเป็นถนนบ้านนาแก่งคอยนะคะจะห่างจากที่ดินของเรานะคะประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเองแต่ถ้าเอาแบบว่า ชี้กันมาตรงๆจากถนนตรงนี้นะคะมาถึงที่ของเราเนี่ยห่างกันน่าจะประมาณสองร้อยเมตรถ้าเราจะมองจากจุดที่เรายืนอยู่เราจะมองเห็นถนนบ้านนาแก่งคอยอยู่นะ มา จากถนนบ้านนาแก่งคอยนะคะเราจะเข้ามาตามซุ้มบ้านน้ำซับจะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ที่เป็นซุ้มแดงๆนะคะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย นั่นแหละค่ะเราจะขับรถตรงเข้ามานะคะมาตามถนนเรื่อยๆนะคะ นี่ถ้าเราจะตรงไปนะคะก็จะไปเข้านะคะบ้านน้ำซับนะคะหรือว่าหมู่บ้านน้ำซับจะอยู่ตรงนี้นะคะที่เป็นหลังคาเรือนเยอะๆนะคะ แต่ที่ดินของเรานะคะห่างจากถนนบ้านนาแก่งคอยนะคะขับรถเข้ามาประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเราก็จะเลี้ยวเข้านะคะ ตามถนนเลียบคลองแบบนี้เลยนี่ค่ะ สังเกตนะวิวเขาล้อมสามร้อยหกสิบองศาเลยระหว่างทางที่เราจะขับรถเข้ามาในที่ของเรานะคะก็จะเป็นชุมชนมีเพื่อนบ้านตลอดทางนะคะ รวมถึงมีน้ำมีไฟเราตรงเข้ามานะคะนี่คือจะเป็นที่ดินของเรานะคะอยู่ด้านหน้าทุกคนเห็นไหมนี่เลย อ่าจะเป็นเวิ้งที่ว่างเปล่าอยู่นะคะเราได้มีการแบ่งแปลงนะคะทั้งหมดตรงนี้มีอยู่เก้าแปลงด้วยกันนะคะ จุดสังเกตนะคะ ถ้าเราเลี้ยวนะคะจากถนน บ้านน้ำซับมาแล้วนะคะ วิ่งตามถนนมาเรื่อยๆนะคะ สิ้นสุดถนนคอนกรีตเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยค่ะ เลี้ยวซ้ายซอยแรกนะคะ จะขับรถเข้ามา ตามถนนลูกรังนะคะ เลียบคลองประมาณนี้นะคะ ขับเข้ามานะคะ น่าจะประมาณ สองร้อย เมตรไม่เกินนะคะ ก็จะมีทางที่เราจะเลี้ยวด้านขวาตรงนี้นะคะ จะเป็นสะพานข้ามนะคะ ข้ามมายังที่ดินของเราอยู่ตรงนี้เลย ที่ดินตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเนื้อที่ทั้งโครงการเนื้อที่ประมาณนะคะ สิบแปด ไร่โดยประมาณนะคะ แต่ว่าเราแบ่งไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ เก้า แปลงด้วยกันนะคะ มีเนื้อที่นะคะ แปลงที่หนึ่งคือเนื้อที่สองไร่ ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่สวยมากๆ ราคาไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาท รวมเป็นเงินก็จะเป็น ราคา หนึ่งล้านสามแสน บาท ส่วนแปลงที่สองนะคะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ และแปลงที่สามก็เนื้อที่เท่ากันค่ะ สองไร่นะคะ เหมือนกับแปลงที่สองเลย ราคาเดียวกันนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ ส่วนแปลงที่สี่ เนื้อที่นะคะ หนึ่งไร่สามงานสี่ตารางวา ก็จะเป็นเงินนะคะ หนึ่งล้านสองหมื่นแปดร้อย บาท แปลงที่ห้า เนื้อที่สองไร่นะคะ แปลงที่ห้านี้เป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งนะคะ ซึ่งจะอยู่นะคะด้านหน้าถนนเลยนะคะ ตรงนี้เราจะได้รูปแปลงที่หน้ากว้าง ถนนเลียบคลองนะคะ ซึ่งมันจะกว้างมากๆเลย เนื้อที่สองไร่ราคา หนึ่งล้านสามแสน บาทนะคะ แปลงที่หกค่ะ เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานนะคะ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท และแปลงที่เจ็ดค่ะ เนื้อที่หนึ่งไร่สองงาน แปลงที่แปด เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานนะคะ ส่วนแปลงสุดท้ายแปลงที่เก้านะคะ แปลงนี้เนื้อที่สามไร่นะคะ แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่สวยมากๆเช่นกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือทุกแปลงเนี่ยเราจะมองเห็นวิวที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะโอมาแพลนกล้องนะคะ ให้ทุกคนดูจากนะคะ ด้านหลังของโครงการ มองไปด้านหน้าโครงการนะคะ เราจะมองเห็นวิวภูเขาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เดี๋ยวจะแพลนเป็นรอบโครงการให้ทุกคนนะคะ ได้เห็นอีกรอบหนึ่งนะคะ สังเกตนะคะ ตรงกลางตรงที่เราปักหมุดให้นี่คือถนนในโครงการที่มีความกว้างถึง แปด เมตรเลย ซึ่งถือว่าเป็นถนนที่กว้างมากๆสำหรับเทียบกับโครงการที่มีเนื้อที่เพียงแค่ สิบแปด ไร่นะคะนี่ มองเห็นวิวเขาสวยมากๆนะคะ พิกัดของที่ดินนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ตำบลท่ามะปรางนะคะ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ หรือว่าถ้าจะเอาแบบคุ้นหูเข้าใจง่ายๆของ ชุมชนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นชุมชนบ้านน้ำซับนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อยู่ห่างจากตรงนี้ระยะทางประมาณ หกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ มีทั้งน้ำตกเจ็ดคดนะคะ ศูนย์อนุรักษ์ช้างแก่งคอยนะคะ ภูหลงหมอกนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตก อีกหลายแห่งนะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ ท่ามะปรางตรงนี้นะคะนี่ วันนี้ที่โอเข้ามานะโชคดีมากๆเลยทุกคนจ๋า เพราะว่าอากาศดีๆนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็ลักษณะของโครงการนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นรูปประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหน้าโครงการของเรานะคะ จะมีคลอง สาธารณะนะคะ ซึ่งจะเป็นคลองที่กว้างมากๆนะคะสำหรับใครที่ ชื่นชอบในธรรมชาตินะคะ อยากได้ ลักษณะรูปแปลงที่หน้าน้ำหลังเขา ซึ่งตรงนี้ตอบโจทย์ให้กับหลายๆท่านเลยดังนั้นนะคะ ถ้าเราเห็นคลิปนี้รีบมาดูเลย ราคาเริ่มต้นนะคะ ตกตารางวาละเฉลี่ยแล้วนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท หรือว่าไร่ละ ห้าแสนแปดหมื่น บาท ถึง หกแสนห้าหมื่น บาท เท่านั้นเองนะคะนี่ สำหรับแปลงที่สองนะคะโอขอแนะนำเลยเพราะว่าจะมีต้นไม้ใหญ่นะคะ ติดอยู่สองต้นเลย ซึ่งนั่นก็จะเป็นต้นยางนาที่อายุน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ ปัจจุบันนะคะ โครงการนี้เคลียร์ลิงไว้แล้วนะคะ พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้นะคะ พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ โดยเฉพาะแปลงที่หนึ่งนะคะ เป็นแปลงที่ถมดินเสร็จแล้วนะคะ และแปลงที่ห้านะคะ ตรงนี้คือราคาตามที่เราแจ้งเลยนะ สามารถที่จะเข้ามาเลือกได้นะคะ ทุกท่านที่เข้ามาก่อนมีสิทธิ์เลือกตำแหน่งที่ตำแหน่งแปลงที่ชอบ ตำแหน่งแปลงที่ใช่ก่อนใครๆเลยนะคะ ปัจจุบันนะคะในโครงการตรงนี้เราได้ทำเป็นรูปถนนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถนนจะกว้างอยู่ แปด เมตรนะคะ แต่ว่า เรายังไม่ได้เทหินคลุกนะคะทุกคนนี่ ก็รอให้หมดฝนนะคะ ตรงนี้แล้วเราจะมาเทหินคลุกนะคะ ให้ตรงถนนนะคะ ใครที่จะเข้ามาชมนะคะ แปลงนี้สามารถติดต่อทีมงานเราได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอนี้นะคะ เพื่อจะได้รับผังแปลนนะคะ เราจะได้เข้ามาชมได้ง่ายๆ โดยที่เราเข้ามาเองเราก็สามารถที่จะชมกับแปลงทั้งหมดตรงนี้ได้นะคะ สวยทุกแปลงนะคะทุกคน โอเคค่ะ การพาชมที่ดินนะคะ ทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ สนใจรีบๆเข้ามาชมเข้ามาดูที่ดินทั้งหมดตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ โดยรวมของที่ดินทั้งหมดตรงนี้ที่โอพาชมก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย ขอบคุณข้างเดียวพอ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ